ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปังคะโหตุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสะสัทโทปาปะคะโหตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุ